สวัสดีค่ะ วันนี้มดจะมาชวนทำขนมปังแพนมสดค่ะ เนื้อตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ จะเป็นออกสีขาวๆ มีความนุ่มนุ่มมากค่ะ แล้วมีใยบางๆนะคะ บอกถึงความนุ่มความเหนียวของตัวขนมปังแพนมสดนะคะ แล้วจะมีกลิ่น ความหอมของนมนะคะ ความเข้มข้นของตัวเนื้อแป้งขนมปัง ตอนง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ สามารถทำง่ายๆได้ที่บ้านเลย เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำแป้งขนมปังนะคะ 250 กรัม ใส่เข้าไปในโถ ตามด้วยแป้งเค้กนะคะ 50 กรัมนะคะ ไม่ต้องร่อนนะคะ ใส่เข้าไปได้เลย เสร็จแล้วนะคะ มดจะแบ่งหลุมเป็น2หลุมนะคะ ค่อยๆขุดแบ่งหลุมเป็น2หลุม อีกหลุมหนึ่งมดจะใส่ยีสต์ ส่วนอีกหลุมหนึ่งมดจะใส่เกลือกับน้ำตาลนะคะ แนะนำอย่าให้ยีสต์กับ เกลือค่ะสัมผัสกันนะคะ ถ้าสัมผัสกันมากๆประสิทธิภาพของยีสต์นะคะจะทำงานน้อยลงหรือว่าอาจจะไม่ทำงานเลยนะคะ ถ้ายีสต์ไม่ทำงานก็คือว่าตัวขนมปังของเราจะไม่ฟูไม่ค่อยนุ่มนะคะ ยีสต์ตัวนี้นะคะมดจะใช้ยีสต์แห้งหวานนะคะ 5 กรัม ใส่เข้าไปในหลุมหนึ่งนะคะ ส่วนอีกหลุมหนึ่งนะคะมดจะใส่เกลือนะคะอยู่ที่ 4 กรัม แล้ว หลุมเกลือนะคะมดจะใส่น้ำตาล น้ำตาลกับเกลือให้อยู่หลุมอันเดียวกันนะคะ น้ำตาลอยู่ที่ 45 กรัม น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้น้ำตาลทรายแดง ไม่งั้น สีของขนมอะค่ะ มันจะเปลี่ยนไปนะคะ จะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ กลบเข้าไปนะคะ เอาใช้แป้งนะคะ ใช้แป้งค่อยๆกลบนะคะ ค่อยๆกลบหลุม2หลุมนะคะ ให้ปิดมิดชิดเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว มดก็จะตามด้วยของเหลวนะคะ เป็นนมคาร์เนชั่นนะคะ มดจะใช้นมคาร์เนชั่นอยู่ที่ 190 กรัมนะคะ ใส่เข้าไปเลย ตามด้วยนมข้นนะคะ นมข้น 25 กรัมนะคะ ใช้ สูตรนี้มดจะใช้นมข้นนะคะ เพราะมันจะได้ความเข้มข้นความหอมของตัวนมข้นนะคะ เนื้อขนมปังจะออกมานุ่มหอมแล้วก็หอมกลิ่นนมข้นนะคะ ตามด้วยไข่ไก่นะคะ เบอร์2 1 ฟอง ใส่ทั้งฟองเลยนะคะ ใส่เข้าไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วมดจะนำไปตีต่ำ 3 นาที เพราะว่าถ้าเราตีสูงอะค่ะ แป้งเราจะฟุ้งนะคะ ตีครั้งแรกเลยให้ใช้สปีดต่ำ จะใช้ไม้พาย ตะล่อมแป้งลงโถนะคะ ตะล่อมแป้งลงโถ เพื่อให้ ตัว แป้งอะค่ะ ผสมกันได้ไวขึ้นค่ะ แล้วเครื่องก็ค่อยๆตีนะคะ ภายใน 3 นาที พอครบ 3 นาทีแล้วนะคะ มดจะใส่เนยสดจืดนะคะ เนยสดจืด 25 กรัมนะคะ ถ้าใครใช้เนยเค็มให้ลดเกลือลงนิดนึงนะคะ ให้ใครใช้เนยเค็มให้ลดเกลือลงนิดนึง ถามว่าใช้เนยเค็มได้นะคะ แต่ให้ลดเกลือลงไปนะคะ เนยต้องใช้ถ้าเอาออกจากตู้เย็นนะคะ ให้ทิ้งไว้เป็นอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วค่อยนำมาใส่ พอใส่เนยเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ตั้งเวลาอยู่ที่ 20 นาทีนะคะ โดยการตีต่อไม่ต้องปิดเครื่องค่ะ ตั้งเวลาอยู่ที่ 20 นาที เครื่องก็จะตีต่อไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตดูนะคะ ในโถของเรา ถ้าเครื่องตีไปประมาณ 4-5 นาทีนะคะ สังเกตดูบนโถของเรา ถ้าเนยละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ปรับสปีดเป็นตีกลาง แต่ไม่ต้องเพิ่มเวลานะคะ ให้อยู่ใน 20 นาทีที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ วิธีการดูว่าแป้งได้ที่หรือยัง ตีได้โอเคไหม แป้งได้ไหม ก็คือสังเกตจากสายตาของเรา สมมติว่าถ้าตีครบ 20 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราปิดเครื่องได้เลย ถ้าแป้งยังแฉะๆอยู่ให้ตีต่อเพิ่มอีก 5 นาทีนะคะ เพราะว่า เครื่องแต่ละบ้านนะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใคร 20 นาทีครบตามของมดแล้วนะคะ แป้งไม่แฉะก็ให้ดึงให้แป้งออกจากเครื่องตีได้เลย แต่ถ้าดูแล้วดูจากสายตาแล้ว หรือว่าเอามือ จับแป้งแล้วค่ะ แป้งยังแฉะ แป้งยังเหลวอยู่ ให้ตีต่อเพิ่มอีก 5 นาทีนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าของเราจะตีนานไหม เพราะว่าเครื่องตีแต่ละบ้านไม่เท่ากันนะคะ ให้ดูแป้งเป็นหลักนะคะ ว่าแป้งได้ที่หรือยัง พอแป้งได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มดก็จะเอาออกจากโถ ค่อยๆดึงแป้ง พื้นนะคะ ก่อนเราจะเอาแป้งออกนะคะ ให้โรยด้วยเนยขาวก่อนนะคะ เพราะว่าแป้งจะได้ไม่ติดพื้นกับติดมือเราอะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมดจะเช็คแป้งก่อนนะคะ วิธีการเช็คแป้งมดก็จะดึงแป้งขึ้นมาก่อนนะคะ คลึงเป็นฟิล์มนะคะ ถ้าเป็นฟิล์มบางๆค่ะ แป้งไม่แฉะเป็นฟิล์มบางๆแปลว่าแป้งได้ที่แล้วนะคะ ก็สามารถนำไปขึ้นรูปได้ค่ะ แป้งได้ที่แล้ว แต่ถ้าแป้งใครยังไม่ได้ที่ก็นำไปตีต่อได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ให้ได้จนแป้งได้ที่นะคะ ก็คือไม่แฉะได้เป็นฟิล์มบางๆนะคะ เสร็จแล้วมดก็จะทำการคลึงนะคะ ค่อยๆคลึงใช้โอ้งมือนะคะ ของเราค่อยๆดึงคลึงแป้งนะคะ คลึงแป้ง แนะนำให้หน้าขนมปังเนียนๆเข้าไว้นะคะ ให้หน้าเนียนเนาะ คลึงให้หน้าเนียนไล่อากาศออกให้หมดเลยนะคะ ถ้าหน้าเนียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพักแป้งไว้ในโถนะคะ มดจะใส่กระดาษไขเคลือบซิลิโคนวางก่อนเพื่อไม่ให้ตัวขนมปังติดโถ เสร็จแล้วมดจะปิดด้วยฟิล์มถนอมอาหารนะคะ แล้วก็ปิดให้มิดชิดเลยนะคะ อย่าให้อากาศเข้าไปในตัวแป้งนะคะ รอบแรกมดจะพักแป้งไว้ที่ 10 นาทีนะคะ พอปิดฟิล์มเรียบร้อยแล้ว มดจะตั้งเวลา 10 นาที พอครบ 10 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ มดก็จะนำการเอาฟิล์มถนอมอาหารเอาออกนะคะ แล้วใช้มือจุ่มลงไปในแป้งนะคะ เพื่อดูว่าแป้งของเราอากาศเข้าเยอะไหม ไล่อากาศไปในตัวด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มดก็จะดึงแป้งขึ้นมานะคะ ดึงแป้งขึ้นมาจากโถ พอเอาแป้งออกมาเรียบร้อยแล้ว มดจะทำการคลึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีการคลึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนะนำให้คลึงจน ไล่อากาศออกให้หมดนะคะ แต่อย่าลืมหน้าของเราต้องเนียนนะคะ หน้าขนมปังของเราต้องเนียนนะคะ เพราะว่าเวลาอบออกมาเราก็จะได้หน้าขนมปังที่สวยแล้วก็นุ่มนะคะ แต่ถ้าหน้าของขนมปังเราไม่เนียนนะคะ เวลาอบของเรามาอบขนมปังมาหน้ามันจะไม่สวย หน้ามันจะไม่เนียน แล้วก็ความนุ่มก็จะหายไปด้วยนะคะ เวลาเราไล่ลมออกให้หมดเลยนะคะ คลึงคลึงคลึงค่อยๆคลึงนะคะ คลึงให้เนียนแล้วพร้อมไล่ลมออกให้หมดนะคะพอเราคลึงเนียนแล้วไล่ลมออกหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือตัดแป้งนะคะ มดจะตัดแป้งอยู่ที่ 35 กรัมนะคะ แป้งทั้งหมดนะคะที่เราทำสูตรนี้นะคะ ทั้งหมดจะอยู่ที่ 613 กรัมต่อ 1 สูตรนะคะ ที่มดให้ มดเราจะตัดแป้งได้ทั้งหมดอยู่ที่มดจะตัดแป้งวันนี้มดจะทำขนมปังแพเนาะ มดจะตัดแป้งอยู่ที่ 35 กรัม จะได้อยู่ 16 ก้อนนะคะ 16 ลูกพอดีเลย ค่อยๆตัดนะคะ ตัดให้ 35 กรัม พอตัดครบ 35 กรัมแล้วนะคะ มดจะนำมาคลึงขนมปังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อขึ้นรูปนะคะ เป็นทรงกลม ทำเป็นขนมปังแพรวางบนถาดนะคะ พอตัดเรียบร้อยแล้ว มดจะทำการคลึงแป้งนะคะ โดยการเอาแป้งมาไว้บนพื้นนะคะ ที่เราโต๊ะบนโต๊ะนะคะ โทษที เอาแป้งมาไว้บนโต๊ะทำมือเป็นรูปตัว C นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้แป้งค่ะ อยู่ในโอ่งมือฝ่ามือของเรานะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ทำมือเป็นตัว C แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็คลึง ให้น้ำหนักมือสม่ำเสมอกันนะคะ ถ้าเร็วก็เร็ว ถ้าช้าก็ช้า อย่าช้าๆเร็วๆนะคะ ไม่งั้นแป้งจะไม่เนียนอากาศก็จะไม่ออกหมดนะคะ คลึงให้สม่ำเสมอ พอเราคลึงแล้วรู้สึกว่าหน้าเนียนแล้วก็ใช้ได้แล้วนะคะ นำไปวางบนถาดที่เราเตรียมไว้ ถาดมดจะ ใช้กระดาษไขก่อนนะคะ ปูก่อนเสร็จแล้วก็จะนำขนมปังที่เราคลึงไว้วางไปทีละลูกทีละลูก ให้มีช่องว่างการวางด้วยนะคะ เผื่อให้ตัวขนมปังอะค่ะ ฟูขึ้นมาค่ะ ทั้งหมดว่าจะใช้อยู่ที่ 16 ลูกนะคะ จะครบพอดี 1 ถาดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราคลึงครบเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาขนมปังวางบนแถวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มดก็จะพักแป้งนะคะ รอบที่2ก่อนเข้าเตาอบนะคะ พักแป้งอยู่ที่1ชั่วโมง หรือว่าสังเกตดูให้ฟูเป็น2เท่านะคะ มดจะใช้ถุงนะคะ ถุงพลาสติกปิดไว้นะคะ ถ้าใครไม่มีถุงพลาสติกก็จะใช้ผ้าก็ได้นะ ใช้ผ้าที่ไม่มีขนนะคะ เป็นผ้าสีขาวหรือว่าถุงพลาสติกปิดไว้นะคะ พอฟูเป็น2เท่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มดจะใช้แป้งขนมปังโรยบนแป้งขนมปังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช้แป้งโรยบนขนมปังนะคะ ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะคะ โรยให้ทั่วนะคะ เพราะตัวนี้ เวลาเราเข้าเตาอบอะค่ะ มันจะซอฟต์ในเรื่องของตัวไฟอะค่ะ แล้วขนมปังของเราจะออกเป็นสีขาวๆ ไม่ออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ โรยให้ทั่วเสร็จแล้วนำไปเข้าเตาอบนะคะ อบอยู่ที่ 150 องศานะคะ อบอยู่ที่ 15-20 นาทีนะคะ แล้วแต่เตาอบแต่ละบ้านนะคะ วิธีสังเกตดูว่าขนมปังของเราสุกหรือยังนะคะ มันจะมีความหอมฟุ้งมาเต็มบ้านเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ แปลว่าขนมปังของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ อยู่ที่อุณหภูมิ 150 องศา ไฟบนไฟล่างค่ะ ทิ้งไว้สักพักนะคะ ให้เย็น พอขนมปังเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเลือกใส่แพ็กเกจนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ วันนี้มดจะมีแพ็กเกจให้เลือกนะคะ จะเป็นแบบกล่องนะคะ จะเป็นแบบกล่องแบบนี้ เป็น2ชิ้นแบบกล่องนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบถุงนะคะ แบบนี้เลย อยู่ที่ว่าเราจะขายเท่าไหร่กี่บาทนะคะ หรือว่าจะขายเป็นขนมปังแพรแบบใส่ทั้งหมดเลย 16 ลูกก็ใช้กระดาษถุงใส่นะคะ ประมาณ 14 คูณ 22 นะคะ จะใส่ได้ทั้งหมดเลย แล้วก็แพ็คแพ็คแพ็คนะคะ ขนมปังแพรสามารถ นำไป ต่อยอดได้อีกหลายเมนูเลย มดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มดด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดสูตรเบเกอรี่แสนอร่อยนะคะ ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ต้นทุนการทำขนมปังแพนมสดนะคะ เนื้อขาวทั้งหมดนะคะ 1 สูตรนะคะ จะอยู่ที่ 36 บาทค่ะ ต่อ 1 สูตรนะคะ ราคานี้เฉพาะตัวขนมปังเท่านั้นนะคะ ยังไม่รวมค่าแรง หรือว่าค่าอุปกรณ์ ค่าแพ็กเกจต่างๆนะคะ